กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ ท่านผู้บริหารหน่วยงานรัฐ บริษัทเอกชน ภาคสถาบันการศึกษา และสมาคมธุรกิจ นมัสการพระคุณเจ้า รวมทั้งท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ กระผมในนามของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน ขอขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานงานแถลงข่าวเปิดตัวเครือข่ายนวัตกรรมประเทศไทย หรือ Innovation Thailand Alliance ในวันนี้ จะเห็นได้ว่าดัชนีนวัตกรรมโลกหรือ Global Innovation Index GII ในปี 2563 ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับที่ 43 แต่มีดัชนีย่อยที่ติดอันดับ 1 ของโลกถึง 2 ดัชนี นั่นคือสัดส่วนค่าใช้จ่ายมวลรวมภายในประเทศสำหรับการวิจัยและพัฒนาระหว่างเอกชนและรัฐ รวมทั้งการเติบโตของการส่งออกสินค้าสร้างสรรค์ นอกจากนั้นประเทศไทยยังได้รับการจัดอันดับจากดัชนีนวัตกรรม Bloomberg หรือ Bloomberg Innovation Index ประจำปี 2564 เป็นอันดับ 36 จาก 60 ประเทศ โดยมีสัดส่วนการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาก้าวกระโดดเติบโตถึง 8 อันดับในปีนี้ ทำให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นประเทศฐานนวัตกรรม และฐานวิจัยอย่างชัดเจนมากขึ้น ประเทศไทยเป็นที่รู้จักกันดีทั่วโลกนะครับว่าเป็นเมืองแห่งรอยยิ้ม อาหารไทย และวัฒนธรรมการไหว้ที่เป็นอัตลักษณ์เด่นของประเทศมายาวนาน แต่ความจริงแล้ว ยังมีสิ่งที่ประเทศไทยทำได้ดีไม่แพ้รอยยิ้ม อาหารและวัฒนธรรม นั่นคือนวัตกรรมของไทย ที่ผ่านมาคนต่างชาติรวมถึงประเทศไทยคนไทยด้วยกันเองอาจจะยังไม่ค่อยรับรู้ ถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมในประเทศมากนัก และยังติดภาพมุมมองต่อประเทศไทยว่าเป็นประเทศแห่งวัฒนธรรมด้านอาหารอย่างเดียว นี่จึงเป็นที่มานะครับที่ทำให้ NIA ริเริ่มแคมเปญนวัตกรรมประเทศไทยหรือ Innovation Thailand ขึ้นมา เพื่อสร้างจุดยืนทางนวัตกรรมให้แก่ประเทศไทย และสื่อสารภาพลักษณ์ของประเทศที่มีความโดดเด่นด้านวัฒนธรรมและนวัตกรรมไปพร้อมกัน เพื่อให้คนไทยได้รับรู้มุมมองใหม่ของประเทศที่แตกต่างจากเดิม และร่วมภาคภูมิใจกับนวัตกรรมฝีมือคนไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนวัตกรรมเพื่อการสร้างและใช้ชีวิตที่ประณีตหรือ Innovation for Crafted Living ใน 7 ด้าน ที่จะตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยทำให้ความสุข สะดวกสบาย และมีความประณีตในการใช้ชีวิตมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของเรา นวัตกรรมไทยที่จะสร้างให้เกิดภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทย ที่มีความโดดเด่นทางนวัตกรรมนะครับและจุดประกายให้คนไทยตื่นตัวในการสร้างสรรค์นวัตกรรม ที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมมากขึ้น รวมถึงการส่งเสริมให้เกิดการลงทุนหรือขยายตลาดนวัตกรรมไทยสู่ต่างประเทศ ผ่านการรับรู้ข้อมูลนวัตกรรมที่ประเทศไทยได้รวบรวมและก็เชื่อมโยงมาจากหน่วยงานทุกภาคส่วนของประเทศไว้ ในสิ่งที่เราเรียกว่าแดชบอร์ดนวัตกรรมประเทศไทย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นการเชื่อมโยงการสร้างนวัตกรรมขับเคลื่อนด้วยฐานข้อมูลของประเทศไทย หรือที่เราเรียกกันว่า Data Driven Innovation การปรับเปลี่ยนทัศนคติให้เกิดมุมมองต่อประเทศใหม่ และการยกระดับภาพลักษณ์ทางนวัตกรรมของประเทศไทย ไปสู่การเป็นประเทศฐานนวัตกรรมนี้ ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน และหน่วยงานไทยทุกแห่ง ที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมทั้งร่วมแรงร่วมใจช่วยกันผลักดันให้เกิดการยอมรับศักยภาพทางนวัตกรรมของประเทศ ทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศ จึงเป็นที่มาของการสร้างเครือข่ายนวัตกรรมประเทศไทยหรือ Innovation Thailand Alliance ขึ้น เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานชั้นนำของประเทศไทยจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคสถาบันการศึกษา และภาคประชาสังคม ซึ่งจะก่อให้เกิดพลังร่วมระดับประเทศที่ยิ่งใหญ่ในการเข้ามาร่วมกันพลิกฟื้นประเทศไทยด้วยนวัตกรรม ทั้งนี้ในช่วงแรกนะครับมีหน่วยงานจากทุกภาคส่วนเข้าร่วมถึง 73 หน่วยงานนะครับ ซึ่งจะมีการขยายผลต่อไป ดังนั้นนะครับตัว Alliance จะทำให้เกิดการนำนวัตกรรมมาพลิกรูปแบบธุรกิจใหม่ เพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้นทำให้ธุรกิจไทยอยู่รอด เกิดการนำนวัตกรรมมาพลิกคุณภาพชีวิต ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมทำให้สังคมไทยมีความสุข และเกิดการนำนวัตกรรมมาพลิกฟื้นสิ่งแวดล้อม ช่วยแก้ปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่ทำให้โลกของเราดีขึ้น ผ่านการนำต้นแบบนวัตกรรมของหน่วยงานมาร่วมสื่อสารเผยแพร่ให้สังคมไทยเกิดการตื่นตัวทางนวัตกรรม และเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์นวัตกรรม ที่จะช่วยให้ประเทศสามารถก้าวผ่านปัญหาสำคัญที่กำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือกับดักรายได้ปานกลาง ปัญหาความเหลื่อมล้ำและปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงการช่วยกันพัฒนาต่อยอดและขยายผลนวัตกรรมของประเทศไทย ให้สามารถก้าวไกลไปสู่ตลาดโลก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ให้เกียรติกล่าวเปิดงานแถลงข่าว การเปิดตัวเครือข่ายนวัตกรรมประเทศไทย ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผอ.นะคะ ดร.พันอาจ ชัยรัตน์ค่ะ ก็ได้เล่าถึงเรื่องราวและทิศทางการผลักดันนวัตกรรมไทยนะคะ ซึ่งก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทยผ่านแพลตฟอร์ม Innovation Thailand และก็ยังมีความร่วมมือกับเหล่าพันธมิตรนะคะ ผ่านเครือข่ายนวัตกรรมประเทศไทยอีกด้วยค่ะ Ladies and gentlemen, Dr. Pan-art, the Executive Director of NIA, has shared the roles of the agency in driving innovation. Today we see the coming together of the Innovation Thailand Alliance, which is an important step that will help reinforce Thailand's innovation capabilities and underline the kingdom's rebranded image while communicating to the world of the Innovated in Thailand value.